สวัสดีค่ะสาย healthy วันนี้เราทำข้าวหน้าปลาซาดีนย่างนะคะ ก่อนอื่นเราเลาะกระดูกของปลาซาดีนออกนะคะ เป็นการเลาะโดยใช้หัวโป้มือเลาะออกนะคะทำง่ายๆเห็นตามภาพเลยค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนกระทั่งหมดนะคะ พอทำเสร็จก็โรยด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะคะ โรยเสร็จแล้วก็กลับด้านแล้วก็โรยเกลือพริกไทยอีกทีหนึ่ง แล้วโรยด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ โรยเสร็จเราก็จะมาตวงเครื่องปรุงนะคะ เห็นตามภาพเลยค่ะ เราจะทำให้เห็นตามภาพแล้วก็ทากระทะด้วยน้ำมันนะคะ มาย่างปลาที่เราโรยแป้งไว้เมื่อกี้ผู้ก็กลับด้านดูสิคะสีสันน่าทานมาก แล้วเราก็เติมมายองเนสไปนิดนึงค่ะ แทนน้ำมัน แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันแล้วก็ราดด้วยซอสที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เขย่าเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็กลับด้านอีกนิดหนึ่งไว้ประมาณ 30 วินาที แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันรสชาติออกหวานเค็มเป็นรสชาติของญี่ปุ่นนะคะ